และนี่ก็คือหน้าตาเมนูของเราในวันนี้นะคะ ทุกคนวันนี้เราจะทำคะน้าหมูกรอบกันค่ะ ใครที่มีหมูกรอบแล้วกินไม่หมดแนะนำให้แช่ช่องฟิตนะคะ สามารถเก็บได้เป็นเดือนค่ะ เมื่อเรานำมาใช้เราก็นำมาหั่นแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่กระทะค่ะ ไม่ต้องใส่น้ำมันแต่อย่างใดนะคะ แล้วก็จะเจียวให้หอมเลยนะคะ ทุกคนไม่ต้องใส่น้ำมันนะคะ เพราะเดี๋ยวน้ำมันเขาจะออกเองแบบนี้เลยค่ะ แล้วก็จะกรอบหอมเหลืองเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเมื่อเหลืองแล้วนะคะ เราก็จะนำกระเทียมกับพริกขี้หนูนะคะ ที่เราได้ตำไว้นะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ และเราก็จะนำมาผัดให้เหลืองหอมเลยนะคะ ทุกคน เมื่อหอมหอมเหลืองได้ที่เสร็จแล้วนะคะ เราก็จะใส่คะน้าของเราค่ะ และนี่ค่ะคะน้าของเราใส่ลงไปเลยนะคะ ทุกคน คะน้าของเรานะคะ ก็วันนี้ก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ เพราะเดี๋ยวเขาผัดไปเรื่อยเขาก็จะยุบตัวเองนะคะ แล้วก็พลิกซ้ายพลิกขวานะคะ คนเขาให้เข้ากันค่ะคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยนะคะ ทุกคน ผัดไปเรื่อยๆเลยค่ะ ทุกคน พอให้ยุบสักเล็กน้อยนะคะ เราก็จะมาปรุงรสกันค่ะ ในการปรุงรสของเราในวันนี้นะคะ เราก็จะใส่เต้าเจี้ยวค่ะ ทุกคน เต้าเจี้ยวอย่าใส่เยอะนะคะ เราใส่เพื่อความหอมนะคะ ทุกคน ใส่นิดหน่อยพอค่ะ ใส่ประมาณสักสองช้อนโต๊ะนะคะ ทุกคน นี่ค่ะเต้าเจี้ยว ถ้าใส่เยอะเกินไปจะทำให้เค็มได้นะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ซอสฝาเขียวค่ะ ซอสฝาเขียวก็ใส่ประมาณสัก สองถึงสาม ช้อนโต๊ะนะคะ เมื่อเราใส่ซอสฝาเขียวเสร็จแล้วเราก็จะใส่น้ำมันหอยกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ สองถึงสาม ช้อนโต๊ะเหมือนเดิมนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่ผงปรุงรสค่ะทุกคนนี่ค่ะ แล้วก็คนไปเรื่อยๆ พอผักสุกนิดหน่อยนะคะ เราก็จะปรุงเพิ่มใส่ผงนัวค่ะ นี่ค่ะ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน เป็นการเสร็จแล้วนะคะ อันนี้ก็สุกแล้วนะคะของเราคะน้าก็ยุบตัวลงแล้วคะน้าหมูกรอบค่ะ รับรองอร่อยมากค่ะทุกคน